ว่าที่เครื่องปั๊มนมจำเป็นต้องล้างทุกครั้งไหมคะ เครื่องปั๊มนมเหมือนจานข้าวลูก
อุปกรณ์ปั๊มนม
เหมือนจานข้าวกินข้าวของคุณแม่ ขนาดจานข้าวของเรานะคะ เรากินข้าวเสร็จจบทุกครั้ง เรายังเอาจานข้าวนั้นไปล้าง เรายังไม่ได้เอาจานข้าวนั้นค่ะไปแช่เย็น หรือว่าเอาจานข้าวนั้นค่ะไปเอาแค่ทิชชู่เช็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นก็คือว่าเพื่อความสะอาดปลอดภัย เนื่องจากว่ายุคปัจจุบันนี้โรคภัยก็เยอะมากมายเลยเนาะ คุณแม่ก็เห็นอยู่ว่าโอ้ยโรคมาจากอากาศนั่นนู่นนี่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นกรวยปั๊มนมภายหลังจากที่เราปั๊มนมเสร็จในทุกๆรอบนะคะ ล้างนึ่งฆ่าเชื้อด้วยไอ้เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อนะ ไม่ใช่เครื่องอบ UV ด้วยนะคะ จะต้องเป็นเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อที่แบบแล้วแต่เลยจะเป็นเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อที่ไร้ไอน้ำหรือว่ามีไอน้ำอะไรเงี้ยได้เลยเลิศนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้กรวยปั๊มเสร็จนะคะ แล้วก็ไปแช่เย็นแล้วก็มาใช้ซ้ำอะไรเงี้ย อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีการนะคะปนเปื้อนเชื้อต่างๆอยู่ ซึ่งไม่โอเคไม่คุ้มค่าเวลาที่ลูกเราท้องเสียท้องร่วงขึ้นมาเนาะ